ครับสวัสดีนะครับ กลับมาพบกับเรานะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบหกแล้วนะครับ สนใจพระเครื่องเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง กันเลยนะครับพี่ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ไม่มีไลน์นะครับ สามารถโทรมาบอกเราได้นะครับ ว่าชอบรายการไหนปิดรายการไหนอะไรยังไงก็ติดต่อกลับมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก สี่ แปด หนึ่ง กันเลยนะครับ เรามาดูรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับ รายการแรกของวันนี้นะครับ นี่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ เกศจดซุ้ม ดูครับร่องลึกนะครับ ชัดๆนะ เนื้อเก่าๆแตกลายงาครับ เม็ด เยอะไปหมดเลยนะครับ แดงๆดำๆนะครับ เม็ดพระธาตุนะครับ ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ อือหือ ดูด้านข้างนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ เก่าๆกันเลยนะครับ ดูเม็ด ผง พุทธคุณนะครับ คราบน้ำมันตังอิ้วแตกๆอย่างนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูข้างหน้า ท่านใดที่สนใจนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รายการนี้นะครับ ช้าไม่ได้นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สองแล้วนะครับ อ่า ดูพิมพ์นะครับ เรามาดูเนื้อหากันนะครับ อือหือ ลงรักนะครับ ดูนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อือหือ ลงรัก สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สี่ร้อย บาท ดูรักนะครับ สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก สี่ แปด หนึ่ง เลยนะครับ ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่ แล้วกดโทรมานะครับ ช้าไม่ได้จริงๆนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ ดูภาพนี่ครับ อ่า ต่อไปเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สามแล้วนะครับ อือหือ รายการที่สามนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูฐานนะครับ คมชัดมากเลยนะครับ พิมพ์ได้อกนูนล่องลึกนะครับ เกศทะลุซุ้มเลยนะครับ รายการนี้ ดูมวลสารนะครับ ขอบข้าง ดูมวลสารนะครับ ปูไต่นะครับ ลายปูไต่ ผงพุทธคุณเพียบๆเลยนะครับ อ่ะ ท่านใดที่ชอบนะครับ สมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อแบบนี้ก็ทักมาหาเราได้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ อืม นี่ครับ รายการที่สี่นะครับ สมเด็จเจ็ดชั้นนะครับ เนื้อแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ เก่าๆอย่างนี้เลยครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูกันให้แจ่ม ดูกันให้ชัด สวยๆแบบนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไม่แพงนะครับ อ่ะ ดูด้านข้างอีกรอบนะครับ ดูกันเยอะๆ อ่ะ ดูครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ จัดไปนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ เนื้อแห้งแตกกะอย่างนี้เลยนะครับ สมเด็จ เกศทะลุซุ้มครับ เกศจดซุ้ม ดูขอบข้างด้านข้างดูทรงนะครับ ดูกันช้าๆชัดๆไปเลยครับ ผิวออกแนวกระเบื้องนะครับ ดูด้านหลังนะครับ น้ำมันตังอิ๋วครับ อื้อหือ คราบลานะครับ ดูครับ เม็ดแดงเม็ดดำอยู่ข้างในครับ สี่ร้อยบาทนะพี่ รายการนี้ก็ สี่ร้อยบาท แบ่งปันกันไปนะครับ ท่านที่ชื่นชอบนะครับ พระสมเด็จ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะครับ พระสมเด็จ รายการที่หก อื้อหือ เนื้ออย่างนี้นะครับ ผงพุทธคุณเพียบเลย ฐานชัดนะครับ แตกลายงา ผิวกระเบื้องนะครับ มีผงพุทธคุณ ด้านหลังนะครับ สุดน้ำตาล น้ำตาล ดำดำ อ่ะ สี่ร้อยบาทพี่ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการที่หกนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับ พระปิดตานะครับ ลงรักดำนะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆแบบ รอยลงรัก ร่องลึก ดูครับ สวยๆแบบนี้นะ อ่ะ ผมเอาสามร้อยบาทดีกว่าครับ ผมแบ่งปันกันไป ถ้าใครชอบพระปิดตาครับ เนื้อเก่าๆอย่างนี้นะ เอาสามร้อยบาทเท่านั้นเนี่ยครับ ผมแบ่งสามร้อย รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนางพญานะครับ เข่าโค้งครับ ดูเนื้อครับ อย่างนี้เลยนะครับ เก่งๆ อันนี้ก็สามร้อยบาทครับ สามร้อยบาทเท่านั้นเนี่ยครับ นางพญาเข่าโค้งนะครับ ท่านที่ชื่นชอบแบ่งปันกันไปครับ มาต่อไปเป็นรายการที่เก้านะครับ พระสมเด็จ เกศจดซุ้มอีกแล้วนะครับ อือหือ เนื้อแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ดำๆ ดูขอบข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ พวกเชื้อราคราบ แคลไซต์พวก น้ำมันตังอิ้วนะครับ <coughs> ไอเลยครับ ไม่หายสักที อ่ะ รายการนี้รายการที่เก้านะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ สนใจทักมานะครับ ชอบพระผงแนวพระผง จัดไปครับ สี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะครับ อื้อหือ ดูครับ อื้อหือ เก่าๆอย่างนี้นะครับ เนื้อลั่น เนื้อลั่นนะครับ อื้อหือ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เนื้อลั่นๆอย่างนี้ครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านหลัง โอ้โห แตกเต็มหมดครับ ลั่นๆอย่างนี้นะครับ อื้อหือ สี่ร้อยบาทครับ ท่านที่ชอบความเก่า เนื้อลั่นๆแตกๆ ผงพุทธคุณ เพียบนะครับ อ่ะ ต่อไปมาดู กุวัดบางกระทิงบ้างนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ กุวัดบางกระทิงนะครับ นี่ครับดูเนื้อนะครับ อือหือ นี่ครับเนื้อ ดูความแกร่งของเนื้อครับ ดูด้านหลังนะครับ อื้อหือ กูวัดบางกระทิงนะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับ เนื้อแก่งๆอย่างนี้นะครับ ครับต่อมานะครับ พับเนื้อผงครับ ดูพิมพ์นะครับ แต่ดูได้มาก็เลยเอามานะครับ ดูเนื้อมันเก่าๆอย่างเงี้ยครับ ผมชอบเนื้อแบบนี้ แต่ไม่ทราบที่มานะครับเนี่ย ดูเนื้อครับ อื้อหือเก่าๆอย่างนี้เลยครับ ดูความอูนๆด้านหลัง ท่านใดที่ทราบนะครับ จัดไปเลยนะครับ ผมเอาแค่สามร้อยครับ องค์นี้ผมไม่ทราบที่มาครับ แต่ผมชอบเนื้อครับ เนื้อเก่าจริงๆครับ ดูครับ เนื้อแบบสมเด็จนะครับ อ่ะ สามร้อยบาทนะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ท่านที่รับชมวันนี้ก็เรามีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ติดต่อกลับมาได้นะครับ ถ้าท่านสนใจรายการไหนนะครับ สำหรับวันนี้เจริญกรุงพระเครื่องครับ สวัสดีนะครับ